นะ คุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาท่านเปิดผลการศึกษาขั้นต้นวัคซีนที่อยู่ในเมืองไทย ว่า
สูตรไหนที่สามารถต่อกรกับโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้ คือตอนนี้แน่นอน mRNA เราเนี่ยไม่มี ที่เรามีวัคซีนอยู่ในมือก็คือซีโนแวค ซีโนฟาร์ม แล้วก็แอสตราเซเนกา
ใช่
ดังนั้นก็ต้องหาคำตอบว่าแล้วสูตรไหนล่ะที่มันจะป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ คุณหมอธีรวัฒน์บอกอย่างนี้นะคะ
อ้างอิงไปถึงงานวิจัยของดร.อนันต์จงแก้ววัฒนาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ซึ่งท่านเป็นสถาบันโรคทรวงอกอะค่ะ
จากไบโอเทค
คือบอกว่าจากการศึกษาเบื้องต้นพบว่าซีโนแวค2เข็ม ถึงแม้ระดับ neutralized antibody จะขึ้น 80-90% แม้ว่าจะวัดระดับภูมิคุ้มกันต่อสายพันธุ์อัลฟาได้บ้าง แต่ซีโนแวค2เข็มไม่สามารถป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้เลย
อันนี้ฟังดีๆอันนี้จากผลการวิจัย
ค่ะ
แปลว่าซิโนแวค2เข็ม ภูมิคุ้มกันป้องกันสายพันธุ์อัลฟาได้
ค่ะ
แต่ไม่สามารถป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้เดลต้าก็คือที่ระบาดหนักอยู่ในขณะนี้ต้องไป
ค่ะ
แต่
ในคนที่ได้แอสตราเซเนกาครบ2เข็มและมีระดับ neutralized antibody สูงเกิน 90% คนกลุ่มนี้จะสามารถป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ดีระดับหนึ่งนะคะ
โอ้คนที่ฉีดแอสตราเซเนกาโชคดีนะฮะ
ค่ะและผู้ป่วยที่หายจากการติดเชื้อเมื่อการระบาดระลอก3ที่ผ่านมาเวลาที่กระตุ้นเข้าไปด้วยแอสตราเซเนกาเข็มเดียวเนี่ยจะให้ระดับการป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้เทียบเท่ากับคนที่ฉีดแอสตราเซเนกา2เข็ม
คือถ้าติดเชื้อ แล้วหาย
ค่ะ
แล้วฉีดแอสตรา
เข็มเดียว
เข็มเดียวเท่ากับได้ฉีด2เข็มเลย
ใช่
แล้วยังไงต่อ
ส่วนผู้ป่วยที่หายจากการติดเชื้ออีกคนหนึ่งถึงแม้ว่าจะมีภูมิคุ้มกันต่อสายพันธุ์อัลฟาหรือว่าอังกฤษที่สูงแต่กับเดลต้าเนี่ยจะมีน้อยมากนะคะ
เพราะฉะนั้นแก้ยังไงล่ะ
วัคซีนสูตรผสมก็คือซีโนแวคบวกกับแอสตราเซเนกาให้ระดับการป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ดีกว่าซีโนแวค2เข็มแต่มันก็จะยังไม่เท่าแอสตราเซเนกา2เข็มค่ะ
คือดีที่สุดที่จะรับมือกับสายพันธุ์เดลต้าก็คือแอสตรา2เข็ม รองลงมาก็คือซิโนแวคเข็มหนึ่ง แล้วแอสตราเซเนกา ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็คือ
คือแนวโน้มที่ดีที่สุดนะคุณหมอธีรวัฒน์ท่านบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าคนที่ได้ซีโนแวคไปแล้ว2เข็มอะค่ะแล้วไปบวกเพิ่มเข็มที่3เป็นแอสตราเซเนกาเป็นอาสาสมัครในการทดสอบเนี่ยปรากฏว่ามีระดับภูมิคุ้มกัน neutralized antibody สูงถึง 99% แล้วก็ค่า IC50 ไม่แน่ใจว่ามันหมายความยังไงในทางการแพทย์เนี่ยนะคะแต่ค่านี้ต่อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงสุดเลย
พูดง่ายๆก็คืออันนี้เราต้องหวังว่าเราจะมีวิธีไหนหรือจะมีอะไร เป็นโชคดีที่เราจะได้แอสตราเซเนกาเพิ่ม
มาเป็นเข็มกระตุ้นสำหรับคนที่ฉีดซีโนแวคไปแล้ว2เข็มค่ะ
คือคนฉีดซิโนแวคไปแล้ว2เข็มถ้าได้แอสตรามากระตุ้นอีกเข็มหนึ่ง
จะดีมากเลย
มันจะได้ถึง
ใช่ค่ะ
99% ระดับสูงสุดในการป้องกันเดลต้าเลยเนี่ยน้องไว้
ค่ะ
อาจารย์ธีรวัฒน์สรุปว่าบทสรุปนี้
แม้ว่าเราตอนนี้ยังไม่มีวัคซีน mRNA แต่สำหรับบุคลากรด่านหน้าผู้เสียสละซึ่งบุคลากรเนี่ยส่วนใหญ่จะได้เป็นวัคซีนซีโนแวคนะคะระดับการป้องกันตอนนี้แน่นอนมันไม่เพียงพอต่อการป้องกันสายพันธุ์เดลต้าดังนั้นการใช้แอสตราเซเนกาเป็นเข็มกระตุ้นน่าจะเพียงพอให้บุคลากรทางการแพทย์ปลอดภัยในขณะที่เรายังไม่มีวัคซีนชนิด mRNA
อ่ะ นี่เป็นข้อมูลนะครับผู้ชมฮะเดี๋ยวเราติดตามดูกันต่อไปแต่สุดท้าย มีอย่างไรผมเน้นย้ำมาตลอดนะครับผู้ชมครับซีโนแวคก็ซีโนแวค ก็ฉีดอย่างน้อย มันติดได้
ค่ะ
แต่อาการรุนแรงก็โอกาสน้อยลงเสียชีวิตก็โอกาสน้อยลงมันมีผลที่เราเห็นในบ้านในเมืองในขณะนี้มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ฉีดวัคซีน รัฐบาลดำเนินการเร่งหาเร่งกระจายเราถึงเวลา